ปะ เฮามาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ทุ่งนาเฮา ตอนนี้ก็กำลังสิสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เนาะ แดดกำลังสิแฮงเด้ตอนนี้นะ เบิ่งดูแถวป่าอ้อยเฮา ตัดอ้อยเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็สิปลูกอ้อยใหม่ นี่ อันนี้ก็เตรียมดินไว้ถ้าเฮ็ดนาอีกเนาะ นี่ บรรยากาศสวยงามในตอนเวลาประมาณบ่าย 4 โมงแลงกว่าๆ เนาะค่ะเนาะ อยู่ชนบทบ้านเฮา ป่าอ้อยกำลังสิขึ้นมา คนงานเพิ่นก็กำลังสิพากันเฮ็ดฮั้ว อ้อมฮั้วกัน ชีวิตชนบทก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ ลมกำลังมาเย็นเย็น อ้อยกำลังจะงาม วิวสวยต้นไม้งาม รถดินมันขี่เข้ามากินที่เฮา เฮาก็เลยต้องฝังเสาฮั้วกันไว้ บ่ให้เขาเข้ามาเหยียบ เบิ่งเด้อเพื่อนๆ รถขนดินมันเอาเปรียบหมู่เฮาส่ำใด พวกนายทุน นี่ ทางมันแคบๆ มา มันหลบรถกันมา มันก็สิหลบเข้ามาในที่ของเฮาหม่องนี้ นี่เบิ่งฮอยพวกมัน มันบ่สนใจว่าเป็นที่ผู้ใด อิหยังจั่งใด มันเหยียบเข้ามาเลย ขอให้มันหลบกันได้ บรรยากาศเวลาบ่ายๆ บ่ายแก่ๆ ณ ที่แห่งหนึ่งของจังหวัด Kalasin ย่างเบิ่งเนาะค่ะเพื่อนๆ เฮาก็จะย่างไปทางหน้า ดินแก่นแก่นขุดยากค่ะ ไปใส่น้ำรอไว้ซะก่อนบัดนี้ ฮูอิหยังอันนี้ ฮูจิโปมบ่
ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดี แล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจ หากปองรักใคร แล้วขออย่า
ก้อนเมฆสวยๆของเมืองไทยมาฝากนะคะ อีกบ่นานเฮาก็ได้กลับไปทำการทำงานแล้วก็เลย บันทึกเอาบรรยากาศรอบๆมาให้เพื่อนๆเฮาได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีอีหยังหลาย ก็ บรรยากาศสวนอ้อยมาฝากค่ะลมกำลังเย็นๆ เพื่อนที่ซื่อสัตย์ น้องไม่สบายก็กำลังสิหายเนาะค่ะเนาะ
สาวงามพิจิตรน่าพิชวนมอง ไอ้หนุ่มวังทอง ลงมองสาวเมืองพิจิตร
ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
พึ่งพาหัวใจ
พามาชมบรรยากาศสวนอ้อยกันค่ะ
ยอดมิตรอยากฝาก